ครับคลิปนี้เรามาดู ภูหลวง ช่วงปลายฝนต้นหนาวกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ฝนหยุดตกนะครับก็ วันนี้เป็นวันที่สิบแปดตุลานะครับจะสังเกตว่า เริ่มจะมีลมเย็นเข้ามานะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบสององศาก็วัดจาก ในรถนะครับ ปีนี้ภูหลวง มีน้ำฝนตกเยอะมากสังเกตยังไงแล้วก็เห็นสังเกตน้ำตก ตาดเลยงานะครับ น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ เราสังเกต ว่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวได้ยังไงก็ท้องฟ้านะครับ มันจะมีหมอกนะครับแต่ว่าท้องฟ้ามันจะใสมากเลยนะครับตัวนี้ ก็น่าจะเป็นวันแรกๆของปลายฝนต้นหนาวฤดูหนาวเข้ามานะครับ ซึ่งปีนี้ น้ำที่จังหวัดเลยเยอะมากครับท่วมไม่ต่ำกว่าสามครั้งนะครับ ต้นแม่น้ำเลยก็มาจากไหน ก็จะเรียนให้ท่านผู้ชมที่ก็คือ ต้นน้ำเลยเนี่ยก็มาจาก ภูหลวงนะครับ ภูหลวงก็เป็นหนึ่งในสามภูที่เขารู้จักกัน มีภูหลวงภูเรือภูกระดึง ส่วนภูกระดึงนี่เป็นต้นน้ำของแม่น้ำพองนะครับซึ่งจะลงเขื่อนบนหลัก บัดเลยก็เป็นต้นน้ำนะครับ เช่นเคยนะครับ นี่ก็เป็นที่พักริมทาง นะฮะที่ เส้น ลม เก่ากับอำเภอภูหลวงนะครับ สังเกตนะที่ผมจะวักแวะประจำแล้วก็จะมาทำคลิป อัปเดต นะฮะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของภูหลวง สังเกตไหมครับ ข้าวหัวโล้นเลยนะครับ เรื่องนี้ก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงปลูกป่าได้แล้วครับ เดินกันมาเรื่อยๆ สำหรับจุดชมวิวภูหลวงก็เป็นจุดที่ผมแวะพักประจำ นะฮะ เพราะธรรมชาติสวยงาม นะครับ เห็น ตีนภูหลวงไหมครับนี่ฮะชาวบ้านมีการลุกทำไร่ข้าวโพดขึ้นไปเรื่อยๆผมคิดว่าน่าจะ จัดการ ป่าให้เรียบร้อยนะครับ เพราะถือว่าเป็นแหล่งต้นน้ำของ แม่น้ำสายหลักของภาคอีสานนะครับ นี่นะฮะ เมื่อวานนี้ฝนตกแรงพอสมควรวันนี้ก็ ลมหนาวเริ่มมาเยือนครับอากาศเย็นๆนะฮะ คิดว่าปีนี้ หนาวเยอะแน่นอนสำหรับจังหวัดเลยใครชอบอากาศหนาวก็มาจังหวัดเลยได้นะครับ มาเที่ยวนะครับเมืองธรรมชาตินะครับ ตามภาษาโบราณเขาว่าปีไหนน้ำเยอะก็จะหนาว ก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับคลิป ภูหลวง ช่วงรอยต่อหน้าฝนหน้าหนาวนะครับ โอเคครับกับคลิปเพียงแค่นี้สำหรับ ภูหลวง